ครับพี่น้องเชื่อมั่นว่าเราพร้อมที่จะนำใจของเราเข้านมัสการพระเจ้าด้วยกันแล้วนะครับพี่น้องท่านใดพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าแล้วนะครับให้เราส่งหัวใจรัวๆมาดีไหมครับที่เราจะถวายคำสรรเสริญด้วยหัวใจของเราพี่น้องและที่สำคัญคือพระเจ้าได้ปลดปล่อยเราให้เรามีเสรีภาพที่จะนมัสการพระองค์ปลดปล่อยเราออกจากความกลัวปลดปล่อยเราออกจากปัญหาปลดปล่อยเราออกจากความมืดนะจากภายใต้อำนาจของวิญญาณชั่วผีมารซาตานและวันนี้เราเข้ามาอยู่ในชัยชนะของพระองค์ด้วยกันนะครับให้เราได้ นมัสการพระเจ้าด้วยกัน เราขอพระวิญญาณของพระองค์ได้อยู่ท่ามกลางพวกเราฮาเลลูยา เชิญพระวิญญาณขององค์พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเรา ปลดปล่อยเราเป็นไทยและชำระภายในด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณ เชิญพระวิญญาณทรงสัมผัสเราให้เต็มล้นด้วยความชื่นบานขอทรงฟื้นกำลังใจมีพลังเต็มหัวใจ ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณสู่เสรีภาพสู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์สู่เสรีภาพ สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์อีกครั้งหนึ่งเชิญพระวิญญาณ เชิญพระวิญญาณขององค์พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเรา โปรดปล่อยเราเป็นไทยและชำระภายในด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณ เชิญพระวิญญาณทรงสัมผัสเราให้เต็มล้นด้วยความชื่นบานขอทรงฟื้นกำลังใจมีพลังเต็มหัวใจ ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณสู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์สู่เสรีภาพ สู่เสรีภาพเมื่อนมัสในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์สู่เสรีภาพด้วยกัน สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณสู่เสรีภาพเมื่อนมัสการขอเทลงมา พระสิริพระองค์จงสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวายจงเข้าไปในพระวิหารและนมั การพระองค์พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญให้ทุกสิ่งสรรเสริญพระเจ้าให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกๆสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าให้ทุกสิ่ง ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกๆสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ทุกๆสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า เอเมนฮาเลลูยา เอเมนพระเจ้าให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ ฮาเลลูยา พี่น้องให้เรานำใจของเราในค่ำคืนวันนี้ ได้ นมัสการพระเจ้าและถวายของใจของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตและบริสุทธิ์เพราะว่าพระเจ้าปรารถนาชีวิตของเรา เป็นเครื่องบูชาแห่งการนมัสการ นำใจของเราสรรเสริญพระเจ้า นำจิตวิญญาณของเรา แสวงหาพระองค์ในค่ำคืนวันนี้พระเจ้าขอนำเรา ให้คำสรรเสริญเต็มล้นจากชีวิตของเรา เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เรารู้ว่าเมื่อยอมเชื่อฟัง พระองค์ประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มีจะไม่เป็นเหมือนเดิม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยน และสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ขอถวายวิญญาณ นมัสกา เสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ชีวิตที่เหลือ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักเต็มล้น จากหัวใจจนส่งไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดนำทุกการตัดสินใจ ให้ข้าดำเนินอยู่ในทางพระองค์ให้พระองค์ช่วยเปลี่ยนให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัยข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ให้เราเฝ้าทูลวิงวอนพระเจ้าด้วยกัน เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะรู้ว่าข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ประทานสิ่งที่ดีชีวิตจะมี จะไม่เหมือนเดิมให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัยข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ให้พระองค์ช่วยเปลี่ยนให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ พี่น้องในค่ำคืนวันนี้ บอกกับพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับเราขอถวายชีวิตของเราเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ ขอพระองค์ได้พอพระทัยในเครื่องบูชาที่มีชีวิตนี้ เราขอนำจิตวิญญาณของเรานมัสการพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเรา พระเจ้าขอพระองค์รับเครื่องบูชานี้ด้วยคำสรรเสริญ ให้เราเข้าใกล้พระองค์ ด้วยสุดใจของเราถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ ฮาเลลูยา ถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยน และสร้างหัวใจขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศจิตใจได้สัมผัสพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวายให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไปจะอยู่ในพระทัยพระองค์จะอยู่ในพระทัยพระองค์จะอยู่ในพระทัยพระองค์โอ้พระเจ้าเราเข้ามาแสวงหาพระองค์ เราเข้ามาใกล้พระองค์นมัสการพระองค์ โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศจิตใจได้สัมผัสพระองค์พระเจ้าเราเข้ามา โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศจิตใจได้สัมผัสพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจสุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวายให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเเดินไปจะอยู่ในพระทัยพระองค์จะอยู่ในพระทัยพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวายให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไปจะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจสุดหัวใจชีวิตขอมอบถวายให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไปจะอยู่ในพระทัยพระองค์จะอยู่ในพระทัย พระองค์ ใช่เราพระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราปรารถนาพระองค์ เราเข้าใกล้พระองค์ด้วยการนมัสการพระองค์ หัวใจของเราขอมอบแด่พระองค์ในค่ำคืนวันนี้ด้วยสุดหัวใจของเรานมัสการพระองค์พระเจ้า เพราะคำโมทนาคำสรรเสริญคู่ควรต่อพระองค์ ขอเราเข้าใกล้พระองค์อยู่ในอ้อมแขนอยู่ในพระคุณของพระองค์ ขอให้จิตใจของทั้งหลายได้สัมผัสพระองค์ในค่ำคืนวันนี้ด้วยพระองค์เจ้าข้าเพราะว่าพระวิญญาณของพระองค์ ทรงอยู่ท่ามกลางเราเมื่อเรานมัสการพระองค์ ฮาเลลูยาพี่น้องให้เราเปิดใจให้พระเจ้าด้วยกันนะครับในค่ำคืนวันนี้ให้พระวิญญาณของพระองค์ ได้เสด็จเข้ามาในชีวิตของเราให้พระวิญญาณของพระองค์ได้สัมผัสเรา โปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ โปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระ วิญญาณโปรดเจิมเรา เจิมใจ เรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ โปรดเจิมเราเจิมใจ เรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระ วิญญาณ ข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ในการเติมเต็มล้นในการสัมผัสในการสถิตอยู่ท่ามกลางเราเหนือการนมัสการพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์อวยพรพี่น้องทุกคนที่ได้เปิดหัวใจออกและนมัสการพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้าในค่ำคืนวันนี้เราสรรเสริญพระองค์และเราขอบพระคุณในการนมัสการนี้ด้วยกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนนะครับเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องได้สัมผัสพระเจ้าเมื่อเราเปิดใจออกและนมัสการนะครับขอมอบเวลาต่อไปนะครับให้กับพิธีกรเพื่อเราจะทบทวนพระวจนะด้วยกันนะครับขอมอบเวลาให้พิธีกรเลยครับ